สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel DonnyXseed ครับ เจอกันที่หน้าปกแล้วนะฮะเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันคืออะไรในวันนี้ครับ วันนี้ผมมีโมเดลนะฮะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้น่าทำออกมานานแล้วแหละราคาก็ไม่ได้แพงมากนะเพราะว่าไม่ใช่ตัวพระเอก ก็ราคาก็อยู่ในประมาณนึงนะครับผมตัวนี้ฮะชื่อว่าอิโนะสุเกะนะครับผมเป็นอีกหนึ่งในกลุ่มพระเอกนะฮะก็เป็นนักล่าหมูป่า <laughs> ลงมันเข้าไป <laughs> นี่เลยตัวเขาเลยนะครับก็ประวัติคร่าวๆเขานะฮะก็ผมก็ได้ไปอ่านมานิดๆหน่อยๆนะจะลองพูดให้ฟังดูนะฮะว่าประวัติเขาเป็นยังไงครอบครัวของเขานะครับผมก็มีพ่อแม่ลูกนะฮะแต่ส่วนพ่อเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชอบทำร้ายร่างกายแม่เขานะแม่เขาก็เลยตัดสินใจนะครับหนีออกจากบ้านมาพาอิโนะสุเกะฮะตั้งแต่เป็นทารกอยู่เลยนะฮะก็ออกมาไปเจอกับอสูรคนหนึ่งแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอสูรไออสูรคนนี้ก็หลงไหลในเสียงเพลงที่แม่ของอิโนะสุเกะฮะเป็นคนที่ร้องเสียงเพลงเพราะมากๆเลยนะฮะก็เลยได้อยู่ด้วยกันเป็นกรณีพิเศษนะครับผมจนมาวันหนึ่งครับผมแม่ของอิโนะสุเกะนะครับก็ได้ไปเห็นนะฮะเปิดประตูไปเห็นอสูรคนนี้นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะอสูรตัวนี้นะฮะก็ได้ทำการกินสาวๆของเขาอยู่ก็เลยทำให้แม่ของอิโนะสุเกะรู้สึกตกใจแล้วก็ได้พาอิโนะสุเกะที่เป็นทารกอยู่นะครับผมหนีออกจากบ้านไปนะฮะแล้วก็อสูรตัวนั้นก็ได้ตามล่าเพื่อที่จะไปฆ่านะฮะแล้วก็แม่อิโนะสุเกะฮะได้ไปถึงทางตันนะได้ทำการปล่อยอิโนะสุเกะลงในแม่น้ำมาให้ไหลผ่านไปเรื่อยๆครับผมแล้วตัวเองก็ถูกอสูรฆ่าตายนะครับส่วนอิโนะสุเกะก็ได้ถูกน้ำซัดไปจนถึงเกาะเกาะหนึ่งฮะก็จะมีแม่หมูป่านะครับแล้วเขาก็เลี้ยงดูกันมาจนโตนะครับผมอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆที่ผมไปอ่านมาแล้วกันแม่หมูป่าได้เสียชีวิตไปนะครับผมเขาก็เลยทำหน้ากากเป็นหมูป่าขึ้นมาอันนี้คือประวัติที่พอจะมาพูดกันได้นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะใครที่สนใจก็ลองไปหาดูเอาเองแล้วกัน <laughs> ก็อันนี้มาพูดกันคร่าวๆฮะเพื่อเป็นการฆ่าเวลา <laughs> เอาละครับผมวันนี้เรามาดูนี่ดีกว่ากล่องนี้ครับอิโนะสุเกะแต่ไม่มีหน้ากากหมูป่านะอันนี้คือหน้าหล่อเลยนะครับนี่คือหน้ากล่องของเขานะครับตัวนี้ด้านข้างฮะจะมีทำคู่มาเป็น A กับ B นะตัวนี้คือนักล่าอสูรเหมือนกันนะครับจำชื่อไม่ได้ <laughs> ก็ด้านหลังครับตัวนี้ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านข้างครับนี่วันนี้เรามาเปิดกันแบบสบายๆนี่ด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ใส่ถุงมือหน่อยวันนี้สะอาดสะอาดเรามาแกะดูข้างในตัวโมเดลกันดีกว่าครับวันนี้มา ปึ๊บแกะกันเลยครับวันนี้มากันแบบง่ายๆสบายๆเอาละมาดูกันที่ตัวโมเดลนะฮะใส่ทำไมถุงมือวะเนี่ยใส่แล้วเกะกะ มีแค่นี้ครับเป็นกล่องที่เล็กมากนะตัวเล็กมากนะอันนี้ใช่งานชื่องานอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับผมเราแกะขึ้นมา เอาละครับผมภายในกล่องมีมาแค่นี้ครับ1 2 3 4 5มีมาทั้งหมด5ช่องครับมีฐานดาบ2อันมีตัวมีหัวครับผมแกะกันเลย ขอถอดถุงมือแล้วกันรู้สึกไม่ถนัดเลยนะฮะมา แกะมันเข้าไป โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวก่อนละกันนี่ครับผมเรามาดูกันที่ตัวฮะโอ้โห สวยว่ะเฮ้ยนี่ฮะกล้ามออกมาสวยนะทำออกมาสวยมากแต่เสียอย่างเดียวฮะคือมันซีด <laughs> มันไม่มีเงาแบบเป็นลายเนื้อสักเท่าไหร่นะมันไม่เล่นเงาเล่นอะไรตามร่องกล้ามเลยอ่ะมันเป็นสีขาวซีดๆเลยนะครับมันเลยไม่ค่อยลงสียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแล้วส่วนผ้าส่วนกางเกงก็โอเคฮะตามสีเลยนะคือถ้าลงสีที่มันเป็นเล่นเงากว่านี้หน่อยนึงนะจะทำให้รู้สึกว่าโมเดลดีขึ้นนะครับผมแต่รูปร่างส่วนตัวผมว่าดีแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวลองประกอบมันก่อนด้วยกันเข้าฐานก่อนฮึบ ใส่หัว ไม่มีหน้ากากหมูป่านะ คือความสามารถของอิโนะสุเกะนี่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะฮะถ้าปราณอะไรนะปราณสัตว์ป่านะครับผมนี่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะครับอ่ะลองแกะใส่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ อ่ะนี่ครับผมตัวโมเดลทำออกมาโอเคนะเป็นสัดส่วนที่กำลังพอดีนะครับผมนี่คืออิโนะสุเกะนะครับผมงานอะไรไม่รู้ มันไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษบอกเลยอะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะก็ลองมาดูกันเอามาเปิดให้ดูกันตอนแรกว่าจะไม่เปิดไม่ทำคลิปแล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นงานเก่าแล้วด้วยก็เลยเอามาทำคลิปเปิดให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวหายไปนานนะเดี๋ยวมันเหงา <laughs> ดูหน้าชัด ไอ สวัสดีนี่เราเองสวัสดีเราเองเราเป็นอิโนะสุเกะนะ <laughs> นะฮะดูกล้ามดู ดาบ ดูตัวดูผมดูหน้าดูสี ที่ตัวอย่างเดียวเลยครับผมที่ยังไม่ค่อยผ่านนะฮะดูอย่างนี้มันไฟมันส่องมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันไม่ค่อยเป็นเงาอ่ะถ้ามันเล่นเงาดำๆลายๆแบบไฮไลท์หน่อยนึงนะตามตัวนะโอ้โหสวยเลยแต่เสียดายนี่ยังลงสีไม่สวยเท่าไหร่ส่วนตัวปั้นอะสวยแต่ลงสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสะสมนะข้อมูลเรื่องนี้ผมพูดตรงๆนะยังไม่รู้เลยจริงๆนะครับผมอาจจะมาเปิดให้ดูกันเฉยๆแล้วกันนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้มากเท่าไหร่เราเพิ่งมาเริ่มดูจริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะเห็นข่าวมาว่าซีซั่น2นะจะทำออกมาแล้วนะครับภายในปีนี้นะก็ลองลุ้นกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับใครที่ดูในมังงะไปแล้วจนจบแล้วก็รอดูอนิเมะครับทำออกมาแน่นอนนะฮะก็ข่าวประกาศมาแล้วนะฮะมีตัวอย่างมาแล้วด้วยน่าดูจริงๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปไหนหรือทำอะไรแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย